สวัสดีครับทุกท่านก็พามาอัปเดต สวนแสวงสุนทรีโมเดลนะครับ ก็ปี แรกนะ ปีแรกก็ได้กล้วยนะที่อยู่รอบๆบริเวณนะ ก็เป็นประสบการณ์ ในการปลูกนะกล้วยก็จะเป็นพืช เป็นพี่เลี้ยงนะฮะ นี่ พอเราปลูกกล้วยแล้วก็ปลูก ต้นไม้แซมนะ ต้นนี้นะครับก็น่าจะโต เอาไว้จิ้มน้ำพริกได้นะ จริงต้องเด็ด ผมไม่ได้เด็ดยอดนะ เด็ดยอดให้มัน โตเป็นพุ่มดีกว่า เนี่ยผมเด็ดยอดนะครับ ท้ายมันจะโตเป็นพุ่ม กล้วยตอนนี้ก็ออกแตกหน่อออกลูกนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นไม้ยืนต้น โตแล้วนะครับ พวกยางนาพวกตระกูลยางนาต้นไม้ยืนต้น นี่กล้วยนะครับ ก็ ประมาณ9 เดือนนะถ้ากล้วย แต่ขุดนี่ก็คือ1 ปีละ ครบรอบก็วันที่8วันที่15 กุมภาพันธ์ ตอนนี้ก็มีไผ่ ที่จะให้ร่มเงา นี่นะครับ ไผ่นี่โตเร็วมากเลยฮะ ปลูกเยอะๆนี่ก็เป็นให้ร่มเงาได้นะ เห็นเขาปลูกไว้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตะวันออกสวน ก็ยังปลูก แถวนี้นะครับก็ยังปลูกไม่ได้นะ ปลูกต้นตายหมด จะเหลือฝั่ง ที่อยู่ริมน้ำ นี่ก็เป็นบริเวณไส้ไก่รอบนอก บริเวณสระนะครับ ถ้าจะเห็นนะโซลาร์เซลล์ก็ช่วงนี้ โซลาร์เซลล์ก็ทำงานแล้วนะครับ ไฟส่องสว่าง กลางคืนก็ จะดูสวยงาม เก็บภาพนะฮะ เอาละก็ บริเวณรอบๆนะครับ ฝั่งนี้จะมีต้นแคนะ ต้นแคเนี่ยก็ ปลูกหลายต้นนะแต่ ที่รอดมาก็ ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะ แต่ก็ กินไม่ทันนะดอกแคเนี่ยออกดก เนี่ยดอกแคนะครับ มีแคแดง8 ต้นนะ8 ต้นเหลือ8 ต้น ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะอยู่บริเวณตรงมุม นี่บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ตอนนี้เราก็จะรดน้ำด้วย เรือรดน้ำนะครับ ก็จะมี ต้นไม้ผลบางส่วนนะฮะ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวพามาชมบ่อนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรา ใช้โซลาร์เซลล์ ที่เป็นไฟประดับบ่อ ตัวนี้ไฟที่จะเป็นไฟทางเข้า บริเวณนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนินนะฮะ เนินก็เอาไว้ปลูก กระท่อมนะฮะปลูกบ้านสวน ข้างบนนี้ก็จะมองเห็นบรรยากาศ 360 องศา เนี่ยผมอยู่ตรงใจกลางเนินแล้ว ก็จะมองวิวด้านล่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อีก ข้างหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน แล้วอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นห้วยระวีนะ ห้วยระวีก็มีความยาว หลายกิโลนะ ก็ไปบรรจบที่แม่น้ำชี ลำน้ำชีใช่ไหมลำน้ำชี นี่นะครับก็ ทีมงานก็รด น้ำ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้ก็ กำลังอยู่ตัวนะ แต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะก็คืออยู่ตัว ตอนนี้ก็จะเป็น บริเวณห้องน้ำเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ห้องน้ำ ก็ ทำนิด นิดเดียวนะทำไม่ใหญ่นะก็ประมาณนี้ก็ ต้นทุนทางค่าแรงก็ 30,000 นะ ค่าช่างนี่ก็เหมาจ่ายนะ 6,500 บริเวณไส้ไก่นะครับที่อยู่ ตอนนี้ก็ <coughs> คิดว่าปีนี้นะครับน่าจะลง ไม้เดี๋ยวจะเน้นเรื่องของกล้วยนะเพราะว่าจะ เป็นต้นไม้ที่ยืนต้นแล้วก็เป็นไม้พี่เลี้ยงสำหรับเรา หมายถึงว่าไม้ล้มลุกแหละแต่เป็น ไม้สำหรับพี่เลี้ยงให้ไม้ยืนต้นนะ ก็ได้ประสบการณ์จาก ปีที่ผ่านมา เพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือให้ร่มเงาด้วยนะครับ นี่ไฟโซลาร์เซลล์นะผมใช้ระบบสปอตไลท์ ก็ สว่างทั้งเช้าถึงเช้าเลยนะครับ ไฟที่ติดอยู่บริเวณสระ ก็จะเป็นไฟเขาเรียกว่า ไฟสนามใช่ไหม ก่อนนั้นก็สว่างถึงเช้าเลยนะครับนี่ผมเปิด ระดับ มี2ระดับนะ ก็คือระดับสูงระดับต่ำมันจะมีระดับสูงกับต่ำ ก็ ถ้าเราเปิดเต็มที่นี่ก็นับประมาณ 5-6 ทุ่มก็แบตหมดละ อันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งคืนนะเอาไว้ส่องสว่าง เอาไว้ประดับบริเวณบ่อนะ ซื้อมา4ตัว ตัวละ170กว่าบาท ก็ท่านใดสนใจก็ลองไปดูที่ Shopee หรือไม่ก็ TikTok นะ TikTok ก็มีส่วนลดเยอะเป็นช่วงนะ นี่นะครับ แสวงสุนทรีโมเดล อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็นี่คือบรรยากาศให้ได้ชมกันนี่มีไฟ ก็เรียกอะไรไฟส่องต้นไม้ด้วยนะ ซื้อมา1,000 กว่าบาทนะ จริงๆแล้วก็ นี่เอาไว้ส่อง ตอนหลังมาเอ๊ะพอส่องไปนี่ เห็นมัน ใบมันเหี่ยวอ่ะ ไอ้ต้นที่ปลูกใหม่ใบมันเหี่ยวก็เลยเปลี่ยนทิศทาง ของการส่อง เพราะน่าจะเป็นเรื่องของการสังเคราะห์แสงถ้าเราให้แสงสว่าง คือต้นมันกำลังโตอ่ะ มันอาจจะ ทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็ เหมือนลักษณะมันไม่ได้นอนนะ เอาภาษาบ้านๆเนาะ ใบมันก็เหี่ยว ก็เลยเปลี่ยนทิศทางให้มันไปส่อง ต้นที่แข็งแรงกว่า นี่นะครับบริเวณ รอบๆสระนะครับ ฝั่งนี้ก็ชังนะเมื่อก่อนนี้ก็ปลูกเมื่อก่อนนี้ก็เลี้ยง ปลาหมอนะตอนนี้ก็ ยังว่างว่าจะเอาย้ายปลากดนะจะหาวิธีจับปลากดมา ขังไว้เพื่อจำหน่ายในบ่อนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ที่นี่นะครับสวนแสวงสุนทรีโมเดลนะก็กำลังเริ่มนะ ได้ประมาณ1 ปีแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ